วันนี้เราจะมาสนทนาธรรมะในหัวข้อที่หลายท่านอาจจะสงสัยและเป็นกังวล นั่นก็คือเรื่องของหนีนรกแบบง่ายๆ อาตมาขอนำคำสอนขององค์หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงที่ท่านเมตตาสอนไว้มาเล่าให้ฟัง ท่านทั้งหลาย การหนีนรกนั้นไม่จำเป็นต้องยากเย็นอะไรเลย หลวงพ่อท่านสอนไว้เพียงสองวิธีหลักๆ ที่ใครๆก็ทำได้ วิธีแรก การบูชาพระเป็นประจำ สิ่งแรกที่หลวงพ่อท่านเมตตาสอนไว้ คือการบูชาพระเป็นประจำ โยมบางท่านอาจจะคิดว่าต้องสวดมนต์ยาวๆ ต้องเยอะๆใช่ไหมโยม หลวงพ่อท่านว่าไม่จำเป็นเลย การสวดมนต์นั้นไม่จำเป็นต้องยาว ไม่ต้องมาก หากเราท่องบทอื่นๆไม่คล่อง ก็เพียงแค่กล่าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตามด้วยบทบูชาพระรัตนตรัยคือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วต่อด้วยบทอิติปิโสภควา เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว โยมจะสวดกี่จบก็ได้ตามสะดวก จากนั้นหากมีเวลาเพียง สองถึงสาม นาที ก็ลองนั่งภาวนา พุทโธไปด้วยใจที่สบายสบาย กุญแจสำคัญอยู่ตรงนี้โยม คือการทำสิ่งเหล่านี้ ทุกวัน กำหนดเวลาที่เราสะดวก ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเวลาแล้ว หากเราไม่ได้บูชาพระ ไม่ได้สวดมนต์ ไม่ได้ภาวนา ใจมันรู้สึกไม่สบาย มันรำคาญใจ มันต้องทำเสียก่อน จึงจะสงบ หากเป็นเช่นนี้ หลวงพ่อท่านกล่าวว่า นี่แหละโยม เรียกว่าฌานในพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ คือใจเราผูกอยู่กับพระรัตนตรัย เป็นอารมณ์เป็นฌาน หากเราทำได้ถึงขั้นนี้ แม้ยามที่เราละสังขารไปแล้ว ก็จะไม่มีทางลงสู่อบายภูมิ ไม่ต้องไปนรก แต่จะได้ไปสวรรค์เบื้องบนก่อนเป็นลำดับแรก วิธีที่สอง การถวายอาหารแด่พระพุทธรูปทุกวัน การถวายอาหารนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่การให้ทานธรรมดา แต่เป็นการบูชา คือการเคารพยกย่องสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหวาน ผลไม้ หรืออะไรก็ได้ที่เรามีและพร้อมจะถวาย ทำเป็นประจำทุกวันเช่นกัน นี้ก็ถือว่าเป็นฌานในพุทธานุสติ และยังเป็นฌานในชาคานุสติด้วย หากใจเราผูกพันอยู่กับบุญกุศล ความดีงามเช่นนี้ตลอดเวลา เมื่อถึงคราวที่ต้องละโลกนี้ไป จิตย่อมไม่ตกต่ำ ย่อมไม่ไปนรก นี่คือหนทางหนีนรกแบบง่ายๆ ที่หลวงพ่อท่านแนะนำไว้ด้วยความเมตตา